กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่าน มื้อนี้พ่อเที่ยงเดินทางมาติดตามตัวเลขกับป้าจันเนาะ ป้าจันเป็นคนหนึ่งที่ฝันแม่นครับผม โอ้ย งวดนี้ฝันดีแฮงว่าซั่น ฝันเห็นนาท่งเก่า เห็นผีพ่อว่าซั่น เลขสิเป็นตัวใดไปบ่ได้ คันฝันเห็นผีพ่อ ฝันเกี่ยวกับนาท่งเก่านี่ ต้องเป็นเลขตัวนี้ชุดนี้แน่นอน เลข 3 ตัวชุดหนึ่ง สองตัวหางหนึ่ง เอาเนาะครับผมเนาะ ไปฟังนำกันว่าเป็นเลขชุดใดตัวใด เรื่องราวสิเป็นจังใด ต้องไปฟังจากปากป้าจันพร้อมๆ กันเนาะครับผมเนาะ พุ่นเจ๊ตังกำลังตั้งกล้องครับผม กำลังสัมภาษณ์ไปครับ เดี๋ยวสิบ่ทันเนาะครับผมเนาะ เดี๋ยวไปฟังนำกันว่าเป็นตัวเลขที่ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือบ่ คือแต่ว่าก่อนไปชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ
นะ อายุเราก็ 54 อายุพ่อใหญ่
พ่อใหญ่
54 แล้วก็อันเด็กเก่าฝันอยู่นาเก่าพุ่นมันคำฮีพุ่นก็
โอ้ ครับ
60 นั่นล่ะ 006 นั่นล่ะ
06 ฝันอยู่นาเก่าบ้านคำฮี ไปนอนนาบ่ครับ
บ่นอน นอนอยู่เฮือนนี่ล่ะ แต่ฝันเห็นนาเก่า
โอ้ ฝันไปนาเก่า
ฝันได้ไปนา
เห็นตัวเลขเลยบ่ครับ เห็นเลข 06 อยู่เถียงนาเลยบ่ครับ
บ่
ไผมาบอกครับ
กะพ่อใหญ่นั่นล่ะ
โอ้ พ่อใหญ่มาบอก
อายุเรานั่น 54 006 นั่นน่ะ
ผีพ่อ
กะแปลเอา
ผีนา ผีพ่อใหญ่ เพิ่นเคยอยู่นา
แม่น
เพิ่นเข้าฝัน
แม่น
เพิ่นเลยมาบอกว่าจ้า
เพิ่นบ่ได้มาบอก แต่ว่าถ้าฝันอยู่หม่องเก่าน่ะ มักเลขมันจะออกตัวเก่า ก็เลยแปลเป็น 006
006
มาตัวนี้
0
เคย
ครับ
FC
เคยมาตัวนี้
ครับ
แต่เก่ากับอายุเรา
ค่ะ
54
54 ปี สวยงาม สวยงาม
บ้านเลขที่เด้ป้าจัน เราบ้านเลขที่ป้าจัน บ้านเลขที่เท่าไหร่ครับ
180
180
180
บ่ออกจักเทื่อดอก
<laughs> ว่าจักซะหน้ามันออกงวดนี้จังไดเนาะ ปฏิมางวดนี้ 180 ว่าซั่น โอ้ย สิบ่หงายหลังบ่
ค่ะ
นี่ละ ฝันเมื่อคืนนี่ละ แต่ว่าสิไปขออยู่มื้ออื่นขออยู่นาชีเพิ่นทักมา
โอ้สิไปขอ แม่
แม่ชี ค่ะ มีนาเพิ่นทักมาว่า
อุ้ย ไม่เป็นจะไปแท้
อยาก ถ้าป้าจันอยากถืกเลขก็ให้ไปขอเอาอยู่ อุ้ย โพนอยู่นา มีงูใหญ่
มันมีงูใหญ่
แม่น เพิ่นว่าเพิ่นนั่งส่งเบิ่งแม่ชีน่ะ
บ่ไปมื้อนี้ป้าจัน
มื้อนี้บ่ว่าง มื้อนี้เฮ็ดไก่
ครับ
มื้ออื่นนะ
อ่ะ แล้วจังสิติดตาม
ว่าจะได้ก็ให้ไปนั่ง
ให้ไปขอ บ่นั่ง ให้ไปเอาแต่งคำหมากคำหยังไปขออยู่โพน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ
จ้า สวัสดีค่ะ
อ๋อ ให้แต่งคำหมากคำหยังไปขอนำเพิ่นเลย
แต่งขันห้าไปแล้วก็ไปขออยู่โพนอยู่นานั่นล่ะ เพิ่นว่าเพิ่นสั่งมาได้
ป้าจันเคยไปขอจักเทื่อแล้วบ่ครับนี่
เคยไปขอ แต่ว่ามันบ่เข้าเลขใหญ่ บางหันเข้าเลขลาว
โอ้
ตำลาว
เอ้า มันได้แนวใดป้าจัน มันเป็นลักษณะใด คล้ายๆ กัน คันสิว่าป้าจันแต่งคำหมากคำพลูไปให้เพิ่นเนาะ
เอาธูปไปจุด
โอ้ เป็นธูป
ธูปตัวเลข
โชคลาภครับผม
เอ้าครับ เดี๋ยวขออนุญาตครับ
ถ้าแม่นงวดนี้เนาะ
ครับ
ค่ะ
ป้าจันนี่
งวดนี้ป้าจันฝันได้ตัวใดก่อนนะคะ
นี่แหละ
ตัวใดคะ
006 กับ 54 อายุพ่อใหญ่ 54
54
แต่ว่าอันนั้นแปลเอา 006 น่ะ
006 แปลเอานำความฝันแม่นบ่คะ
จ้ะ แต่ว่าอันฝันเห็นพ่อใหญ่นั่น ลาวสิอายุ 54 ปี ลาวเสีย
โอ้ ครับ
มันมักออกแนวนี้นะ
มักออกแนวนี้
แต่เก่าเคยฝัน
06 อย่าลืมกลับเป็นเลขเก้านำครับ 9009 เนาะ
ฝันเห็นนาเก่าเนาะนะคะ
ฝันว่าจังใดก่อนนะคะป้า
อ่ะ ย้ำความฝัน
ย้ำความฝัน
ฝันบ่ได้ไปนาคำฮีแต่ก็ขายเดี๋ยวละตอนนี้เนาะ
ครับ
ก็หันได้ไปเฮ็ดอยู่ของเก่า ไปดำนาไปหยังอยู่ของเก่าก็มีพ่อใหญ่นี่ล่ะ
ค่ะ
ถ้าเฮ็ดนะ
โอ้ ครับ เอ้า
ของเก่านา
เดี๋ยวบ่าวแอมเราคงสิขึ้นตัวเลขให้เบิ่ง ขอบคุณครับป้าจันครับ ขอบคุณครับ ครับผม เอฟซี เป็นเลขชุดเก่าตัวเก่าตัวเดิม
โอ้ เลยคิดว่าจังไหนก็เป็นเลขตัวเก่า คือเลขเขาเคยเห็นอยู่แล้ว
ค่ะ
ก็คือตัวใดก็ป้าจัน
นี่นะ
ตัวใดก็ครับ เอาเว้าอีกครั้งหนึ่งเนี่ยครับ
006 กับอายุพ่อใหญ่ 54
006 อายุ 54 ครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับ ป้าจัน ขอบคุณหลายๆ ครับ ครับผมท่านผู้ชม ตัวเลขของป้าจันเนาะครับผม เป็นงวดของวันที่ 16 กรกฎาคม 2568 ครับผม ฝันเห็นผีพ่อครับผม เห็นนาท่งเก่า ป้าจันว่าเคยฝันในลักษณะนี้ เลขมันออก 006 3 ตัวเข่งๆ เลย อายุพ่อ 54 ปี ช่วงเพิ่นเสียชีวิตเนาะครับผมเนาะ ลองไปพิจารณาเบิ่งเด้อครับผม พ่อเทืองก็มาติดตามให้แค่เป็นแนวทางล่ะครับผม เงินทองอยู่ในกระเป๋าของท่าน แล้วแต่ท่านจะเอาไปลองลงทุนเนาะครับผมเนาะ มักเฮาค่อยจัดครับผม คัดให้เบิ่งเพื่อความสนุกสนาน พ่อเทืองกับทีมงานมาติดตามให้แค่เป็นแนวทางครับผม แนวทางของสลากกินแบ่งของรัฐบาล ระหว่างแนวทางของงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2568 ไผมักก็จัดครับผม บ่มักก็ให้ผ่าน เอ้า สุดท้ายนี่ให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานครับผม คลิปนี้พ่อเทืองจะขอตัวลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า แต่ว่าก่อนจากกันครับผมท่านผู้ชม พ่อเทืองเอาของดีมาฝากพี่ตอนน้อง เป็นของซอยขายซอยขายครับผม ผู้ใดสังเกตแต่ว่า โอ้ เขาเจ้าคือขายดีแท้ เจ้าของนั่งไล่แมงวันวีวีอยู่ว่า ลองบูชาไปใส่เบิ่งครับผม ได้ไปแล้วขายของดีขึ้นทันตาเห็น มีโชคมีลาภเนาะครับผมเนาะ ไผอยากได้ไปฟังรายละเอียดจากปากปู่ได้เลยครับผม
สีเผิ้งน้องช้าง พุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์ เมตตามหานิยม ค้าขาย เรียกเงินเรียกทรัพย์ หรือว่าโชคลาภ ตลับสีขาวจะเป็นตลับสีเผิ้งน้องช้าง เมื่อวานนี้พ่อเทืองเดินทางไปหาปู่ ปู่ให้ตะกรุดมา ในตะกรุดนี้จะเป็นเครือเขาหลง เครือเขาหลงดีแนวใด ไผมีติดตนติดตัวไว้จะเกิดบารมี แม่ญิงเห็นแม่ญิงฮัก ผู้ชายเห็นผู้ชายหลง หรือว่าเอาไปซอยค้าซอยขาย เคยมีเอฟซีเพิ่นบูชาไปแล้ว เพิ่นโทรมาบอกพ่อเทือง แต่ก่อนเบิ่งแต่เขาเจ้าขาย พ่อเทืองเอ้ย ว่าซั่น พอได้ไปแล้ว ขายของดิบขายของดีขึ้นทันตาเห็น เอาเนาะครับผมเนาะ ท่านใดจะเอาไปซอยค้าซอยขาย เดี๋ยวไปฟังรายละเอียดชัดๆ จากปากปู่ได้เลยครับผม
วัตถุมงคลที่นี่สิว่าน้องช้าง เลยมีความคิดคุยกับหลวงปู่ขี้หอม หลวงปู่สมเด็จลุน หลวงปู่ดู่ หลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาตเฮ็ดน้องช้างได้บ่ เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชา หรือนำไปติดฮ้านติดบ้านติดเฮือน ไปบ้านในเฮือนก็ในรถก็ดี ที่เป็นสิริมงคล ทำมาค้าขายก็บ่ได้ตกต่ำ มีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้น คือน้องช้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าช้างมีคุณ คนบ่เข้าใจ สิไปเชื่อแต่ว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเอง อันนี้น้องช้างแฮ่งเป็นสัตว์ที่สูงกว่าปราสาท ก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคล ให้ถือติดไปติดเมื่อติดเมื่อไป มันรักษาหลายอย่าง ก็เลยคิดว่าถ้าน้องช้างอย่างเดียวก็คือสิบ่ปานใด คุยกับหลวงปู่อีกว่า ไปได้หนังช้างมา ไปได้งาช้างมา ลูกจะมาบดผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีก
ครับ
เป็นชั้น เป็นชั้น เป็นนั่น ก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิ่ง อันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับ
มีพุทธคุณอยู่ในโต มีอิทธิฤทธิ์ มีอำนาจ สามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์ สามารถไปหาผู้ใด ก็คือว่ากิจการดีขึ้น ก็เลยได้มาเฮ็ดวัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้ว มีน้องช้าง มีหนังช้าง มีงาช้างแล้ว เพิ่นว่าทางเมืองลาวเพิ่นว่า ให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำ บักตูมกินเนื้อเฮานี่ ฝากตูม คือตูมฟูม ก็เลยเอาฝากตูมมา เอามาผสม แต่ว่าออกสีเขียวนำ ครับ นี่คือฝากตูม
อ๋อ ฝากตูม
บาดนี้พอจากเพิ่นบ่เอา เพิ่นว่าเอาอีก ฝากยอ ต้นยอคือบุกบ้านบุกเฮือน ต้นยอ เอาขึ้นคือยอ นั่นฝากยอ เอามาใส่ลงในหนวด บ่พอแล้ว เอาฝากคูน คูนบาดต้นคูนต้องเอากับฟ้าผ่า ก็ไปได้อยู่โรงเรียนนี่มา นี่คือไม้คูน นี่มันไม้คูน
โอ้ ว่าสิถามอยู่ครับ เป็นพระพุทธ เป็นอีหยังครับผม
พระสีวลี
พระสีวลี
องค์มหาลาภ องค์เมตตามหาลาภ นี่เป็น นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องช้างหมด
ครับ
เป็นมวลสาร ไม้งิ้วดำ มีตำนานมากันผีกันสางกับบ่ลงอยู่ในน้องช้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเฮ็ด จะมาร่วมเป็นสุดยอดของน้องช้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำราอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เทื่อสิได้ 108 จบ ปลุกมาเท่าไหร่ เทื่อสิเป็นครูบาอาจารย์เพิ่นอธิษฐานจิตให้ คือจั่งซี้ ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุ ณ มื้อนี้ 102 ปี อยู่บ้านคำคา สว่างวีระวงศ์ นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก ถ่ายไป สอง ปู่รอด นะ วัดกุดคูน ปู่รอดธรรมทินโน นั่นเป็นผู้ปลุกเสกผู้ที่สอง
ครับ
สาม ปู่เปลี่ยน เปลี่ยนชีวิต เปลี่ยนความยากจนให้คนมั่งมี อยู่กิ่งสว่างคือกัน บ้านสาธิตดูครับ
ครับ
นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์ วิโรจน์ รัตนบล คือปู่รอด ทงศรีเมือง นี่มันบวกสายได้บาดนี้
ครับ
เพิ่นมาจากไสไสบาดเด้อ ญาติโยมเอ้ย ปู่รอดมาจากไส ปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จปู่รุ่น สมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไผ ของพ่อใหญ่ขี้หอม คือราชครูปูนสำเร็จ นั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา